ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆป้าตรี Family นะคะ วันนี้ป้าตรีพาเพื่อนๆมาทำอาหารอีกแล้วค่ะ มาทำส้มตำนะคะ มาตำแตงกันค่ะ ในครกป้าตรีก็มีกระเทียมแล้วนะคะ แล้วก็โขลกเลยโขลกเลยค่ะ ตำแตงแล้วก็ใส่ แบบนี้เลย แตงนะคะ แล้วก็ใส่ อันนี้หมูยอฝรั่งค่ะ ตำแตงใส่หมูยอฝรั่งนะคะ ป้าตรีจะใส่พริกสองอย่าง ใส่พริก สดกับพริกแห้งค่ะ วันนี้ป้าตรีได้ ถั่วฝักยาวมาไม่สวย ก็พอ ทานได้นะคะแล้วแต่นี้แล้วก็ใส่พริกเลยค่ะเพื่อนๆ พริกแห้งกับพริกสดนะคะ ป้าตรีใส่พริกแห้งกับพริกสด ตำแตงค่ะ อันนี้ป้าตรีตำแตงใส่หมูยอฝรั่งนะคะ น่าจะเผ็ดอยู่ค่ะ แล้วก็ใส่ถั่วลงไป ถั่วไม่ค่อยสวยก็ได้มาไม่ค่อยสวย ก็พอทานได้ มากินตำแตงด้วยกันนะคะ ตำแตง หมูยอ ฝรั่งค่ะ นี่ก็เสร็จแล้ว แล้วก็ใส่ ตีจะใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป โขลกนะคะ โขลก เสร็จแล้วเราก็ใส่ มะเขือเทศ ใส่มะเขือเทศลงไป ป้าตรีเป็นคนชอบ มะเขือเทศค่ะ แล้วก็ใส่ แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ ชอบเผ็ดก็เพิ่มพริก ชอบเปรี้ยวก็ ใส่มะนาวเยอะๆ แล้วแต่ชอบนะคะ แต่ป้าตรีจะ แบบนี้เลย เผ็ดเปรี้ยวก็เผ็ดพอดีนะคะ ไม่เผ็ดมาก ก็เผ็ดอยู่ค่ะ ใส่มะนาว นี้เลย ชุชุชุ ป้าตรีก็ใส่ แตงเลยนะคะ ใส่แตงลงไปเลย ตำแตง หมูยอฝรั่งนะคะ ได้ที่แล้วก็ใส่ หมูยอฝรั่ง เพื่อนๆหมูยอฝรั่งค่ะ ตำแตงหมูยอฝรั่ง หอมค่ะหอมเพื่อนๆหอม น่าทานมาก ไอ้ที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้านะคะขาดไม่ได้ใส่ลงไปเลย เราก็ได้แบบนี้เลย แบบนี้เพื่อนๆ มาทานด้วยกันนะคะ ก็ได้แบบนี้เลย เห็นไหมเพื่อนๆว้าว โอ้ น่าทานหอม มาเลยค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้วค่ะ ตำแตง หมูยอฝรั่งนะคะ น่าทานมากหิวแล้วค่ะเพื่อนๆหิวแล้วหิวแล้ว มาทานด้วยกันนะคะ โอ้ แบบนี้เลย ตำแตงหมูยอฝรั่ง เสร็จแล้วป้าตีก็มากินกับ ขนมจีนนะคะเพื่อนๆ ป้าตีกินกับขนมจีน แล้วก็กินกับแคบหมูค่ะ แคบหมูแล้วก็ขนมจีนนะคะ มาค่ะเพื่อนๆ มากินกันค่ะ หิวแล้วค่ะเพื่อนๆ ตำแตงหมูยอฝรั่งนะคะ กินกับแคบหมูแล้วก็ ขนมจีนค่ะ มาค่ะหิวแล้วค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ ค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ป้าตีก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าตีด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ